ค่ะวันนี้นะคะมุ้ยจะพาทุกคนมาทำหมกหัวปลีใส่ไก่ค่ะ เป็นอาหารอีสานนะคะ รสชาติกลมกล่อมทานแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะ ส่วนผสมจะมีอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการผสมน้ำมะขามไว้ก่อนนะคะ เพื่อเวลาที่เราเอาหัวปลีไปแช่นะคะ หัวปลีก็จะได้ไม่ดำนะคะ วันนี้นะคะมุ้ยก็ใช้หัวปลีหนึ่งหัวนะคะ ขนาดกลางๆนะคะ เอ่อลอกเอาส่วนที่แกะออกให้หมดนะคะ ให้เหลือแต่ส่วนที่อ่อนๆไว้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีขาวๆแบบนี้เลย หั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเสร็จเลยนะคะ พอหั่นหัวปลีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาแช่น้ำมะขามเปียกค่ะ มันจะแช่ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้หัวปลีมันนิ่มด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็นำตะไคร้มาหั่นเป็น แว่นๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปโขลกทำเครื่องหมกกันค่ะ เครื่องหมกก็จะมีพริกแดงค่ะ หอมแดงนะคะ กระเทียมแล้วก็ตะไคร้ซอยแล้วก็กะปิค่ะ เราก็จะเอาเครื่องแกงนะคะ มาโขลกรวมกันค่ะ จากนั้นนะคะ มุ้ยก็จะเติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เวลาเราโขลกเครื่องหมกเนี่ยนะคะ เขาก็จะได้ละเอียดเร็วขึ้นนะคะ โขลกไปเลยค่ะ โขลกจนละเอียดเลยนะคะ ค่ะ เครื่องหมกที่เราโขลกไว้ก็ละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นมุ้ยก็จะเอาไปผสมกับหัวปลีนะคะ ที่เราบีบน้ำออกหมดแล้วนะคะ นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่ น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ใส่กะปิค่ะ เกลือค่ะ ชูรสค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปสองฟองเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนเครื่องให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่ไก่บดลงไปค่ะ ไก่บดนี่มุ้ยจะใช้ส่วนสะโพกนะคะ เพราะว่าจะทำให้นุ่มนะคะ คือเวลาเอาไปบดไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ค่ะ เนี่ยก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ คนให้แบบ ให้เขาเหนียวขึ้นนะคะ คนแบบนี้นะคะ คนไปประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จนเขาเหนียวนะคะ เหมือนในรูปเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเครื่องได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบแมงลักลงไปจ้ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาห่อกันเลยค่ะ มุ้ยจะตักใส่ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ เพื่อแบบว่าไม่ให้แบบห่อใหญ่มากนะคะ เวลาห่อจะได้ห่อง่ายๆขึ้นนะคะ ห่อแบบนี้เลยนะคะ ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะเสร็จเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาไม้กลัดค่ะ นะคะ กลัดให้แน่นนะคะ ไม่งั้นเวลานึ่งเนี่ย เขาก็จะใบตองก็จะคลายตัวออกมานะคะ ทำให้ห่อหมกของเรานะคะ แบบเละแบบไหลออกมาแบบไม่สวยนะคะ นี่นะคะ ห่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ มุ้ยจะใช้ใบตองห่อสองชั้นนะคะ จะเอาใบตองมาซ้อนกันสองชั้นนะคะ เวลาเราห่อเนี่ย เวลามันสุกมันก็จะได้ไม่แตกไม่ปรินะคะ ถ้าห่อชั้นเดียวถ้าเกิดเขาแตกแล้ว คือมันก็จะไม่สวยไม่น่ารับประทานค่ะ ถ้าเราใช้สองชั้นเนี่ย เวลาเราห่อออกมา ถ้าเกิดข้างในแตกข้างนอกมันก็ยังพอใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็มุ้ยก็พอแบบไม่ได้ห่อสวยมากนะคะ ก็ห่อแบบพอใช้ได้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวถ้าห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนที่มุ้ยใส่ลังทึกนะคะ พอดีมุ้ยลืมกดวิดีโอถ่ายนะคะ ต้องขอเอ่ออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาเห็นตอนที่มุ้ยนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมกหัวปลีใส่ไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมุ้ยก็จะมาแกะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ แกะเลย ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ แล้วเนื้อข้างในก็ไม่ดำด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป่าก่อนนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามมุ้ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ